ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ WKPAutos วันนี้เราจะพาทุกคนเจาะลึกในหัวข้อที่พิเศษมาก เกี่ยวกับระบบขีปนาวุธของประเทศไทย ทั้งในด้านสมรรถนะการทำงานและในแง่ของราคาที่ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญในการตัดสินใจจัดหายุทโธปกรณ์ ประเทศไทยเป็นประเทศที่น่าสนใจเสมอเมื่อพูดถึงการพัฒนากองทัพ เพราะตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมาประเทศไทยต้องพยายามรักษาสมดุลระหว่างพันธมิตรดั้งเดิม งบประมาณที่จำกัดและความจำเป็นที่จะต้องมีขีดความสามารถแข่งขันในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ขีปนาวุธจึงกลายเป็นเครื่องมือสำคัญที่สุดในสมการนี้ เพราะมันมอบทั้งพลังในการป้องปราม ความสามารถโจมตีที่แม่นยำและเป็นข้อได้เปรียบทางจิตวิทยาในสงครามยุคใหม่ เมื่อพูดถึงกองทัพไทยหลายคนอาจนึกถึงกองทัพบกกองทัพอากาศและกองทัพเรือแยกกันไปแต่ขีปนาวุธคือสิ่งที่เชื่อมโยงทุกเหล่าทัพเข้าด้วยกัน เพราะสามารถยิงได้จากบนบกทางเรือหรือแม้กระทั่งบูรณาการเข้ากับเครื่องบินรบ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาประเทศไทยได้พยายามจัดหาและปรับปรุงระบบขีปนาวุธจากหลายแหล่ง ทั้งจากจีนสหรัฐอเมริกาและแม้กระทั่งงานวิจัยในประเทศเองความพยายามนี้ไม่ใช่เพียงการซื้ออาวุธเท่านั้นแต่คือการคัดเลือกยุทโธปกรณ์ที่เหมาะสมกับยุทธศาสตร์และงบประมาณของประเทศ หนึ่งในระบบที่ถูกพูดถึงมากที่สุดคือ ขีปนาวุธตระกูล ดี เอฟ ของจีนโดยเฉพาะรุ่นที่สื่อหลายแห่งรายงานว่าอาจมีการเสนอขายให้ไทย ขีปนาวุธเหล่านี้ครอบคลุมทั้งแบบขีปนาวุธวิถีโค้ง Ballistic Missile และขีปนาวุธร่อน Cruise Missile หากพูดถึงประสิทธิภาพเราจะวัดจากระยะยิงน้ำหนักหัวรบความแม่นยำระบบชี้เป้าความคล่องตัวและความสามารถในการหลบเลี่ยงการสกัดกั้น เช่น DF สิบเอ็ด และ DF สิบห้า ของจีนเป็นขีปนาวุธวิถีโค้งระยะสั้น ที่สามารถโจมตีเป้าหมายในระยะ สามร้อยถึงหกร้อย กิโลเมตร ด้วยความแม่นยำสูงหากไทยได้ครอบครองหรือดัดแปลงใช้ระบบในลักษณะเดียวกัน ย่อมเปลี่ยนดุลทางยุทธศาสตร์ในภูมิภาคทันทีแต่คำถามคือระบบเหล่านี้เปิดขายจริงหรือไม่ หรือเป็นเพียงกระแสข่าวที่สื่อขยายต่อกันแน่ ในอีกด้านหนึ่งไทยได้มีการจัดหาขีปนาวุธที่ยืนยันแล้วอย่างเป็นทางการ เช่นขีปนาวุธต่อต้านเรือรบ ซี แปดศูนย์สอง เอ จากจีนเพื่อเสริมขีดความสามารถของกองทัพเรือไทย ขีปนาวุธรุ่นนี้มีระยะยิงประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตร บินเลียบผิวน้ำและมีเรดาร์นำวิถีอัตโนมัติถือว่ามีประสิทธิภาพที่คุ้มค่ากับราคา เพราะถูกกว่าขีปนาวุธจากตะวันตกอย่างมาก แต่ยังคงทำให้ไทยมีศักยภาพป้องกันทางทะเลได้อย่างมั่นใจ กองทัพอากาศไทยเองก็มีการพึ่งพาขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ และอากาศสู่พื้นดินเพื่อเสริมศักยภาพของฝูงบินขับไล่ มีรายงานว่ามีการฝึกซ้อมร่วมระหว่างขีปนาวุธ พี แอล สิบสอง ของจีนกับเครื่องบิน แจ๊ส สามสิบเก้า กริพเพนขณะเดียวกันยังมีอาวุธตะวันตกอย่าง เอ็ม เก้า ไซวินเดอร์ และ เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม อยู่ในคลังเช่นกันขีปนาวุธเหล่านี้มีราคาที่แตกต่างกันมาก เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม มีราคาประมาณ หนึ่งถึงสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อหนึ่งลูกส่วน เอ็ม เก้า ไซวินเดอร์ มีราคาประมาณ สี่แสน ดอลลาร์สหรัฐต่อหนึ่งลูกสำหรับประเทศไทยแล้วการจัดหาขีปนาวุธต้องสมดุลระหว่าง ราคา และสมรรถนะ เพราะไม่สามารถซื้อรุ่นท็อปจำนวนนับร้อยได้ แต่การผสมผสานระหว่างขีปนาวุธระยะใกล้ราคาถูกกับขีปนาวุธระยะกลางที่มีประสิทธิภาพสูง จะทำให้กองทัพมีความยืดหยุ่นในการรบมากที่สุด ในแง่สมรรถนะความแม่นยำคือปัจจัยสำคัญที่สุด ขีปนาวุธรุ่นเก่ามักถูกวิจารณ์ว่ามีค่าความคลาดเคลื่อนสูง บางครั้งพลาดเป้าไปหลายร้อยเมตร แต่ด้วยเทคโนโลยีปัจจุบันที่มีการใช้ จี พี เอส ระบบนำร่องเฉื่อยและเรดาร์นำวิถีทำให้ความคลาดเคลื่อนลดลงเหลือเพียงไม่กี่เมตร ซึ่งหมายความว่าไทยไม่จำเป็นต้องจ่ายแพงที่สุดเพื่อให้ได้ความแม่นยำที่ใช้งานได้จริง ทีนี้ลองมาดูเรื่อง ราคา แบบชัดๆ ขีปนาวุธวิถีโค้งอย่าง DF41 ของจีนมีการประเมินว่ามีราคาตั้งแต่ ห้าถึงสิบ ล้านดอลลาร์ต่อหนึ่งลูกขึ้นอยู่กับรุ่น และการติดตั้งขีปนาวุธร่อนอย่างโตมาฮอคของสหรัฐราคาประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านดอลลาร์ต่อหนึ่งลูกในขณะที่ ซี แปดร้อยสอง ของจีนมีราคาไม่ถึง หนึ่ง ล้านดอลลาร์ เมื่อมองในเชิงงบประมาณจะเห็นว่าการซื้อจากจีนช่วยประหยัดเงินจำนวนมากแต่ก็อาจต้องยอมแลกกับเทคโนโลยีการเชื่อมโยงข้อมูลและระบบเครือข่ายที่ยังไม่ทันสมัยเท่าของสหรัฐหรือยุโรป นอกจากนี้ไทยยังพยายามลงทุนในการวิจัยและผลิตขีปนาวุธในประเทศ แม้จะยังไม่สามารถสร้างขีปนาวุธวิถีโค้งระยะกลางหรือระยะไกลได้ แต่ก็มีการพัฒนาอาวุธจรวดระยะใกล้และกระสุนวิถีแม่นยำด้วยตนเอง ต้นทุนต่อหน่วยอาจไม่ถึง หนึ่งแสน ดอลลาร์ ซึ่งถูกกว่ามาก แม้จะขาดความสามารถเชิงยุทธศาสตร์แบบขีปนาวุธนำเข้า แต่ก็แสดงให้เห็นถึงความพยายามที่จะไม่พึ่งพาต่างประเทศมากเกินไป เมื่อพูดถึงสมรรถนะเราไม่ได้ดูแค่ ระยะยิง หรือ ความเร็ว แต่ยังต้องมองถึง ความอยู่รอด ในสนามรบด้วยเพราะศัตรูสามารถใช้ระบบต่อต้านขีปนาวุธ เช่น Patriot พี เอ ซี สาม หรือ เอส สี่ร้อย ของรัสเซียในการสกัดกั้นได้นี่จึงเป็นเหตุผลที่ไทยให้ความสำคัญกับระบบยิงที่มีความคล่องตัว เช่นรถยิงเคลื่อนที่ที่สามารถซ่อนตัวได้ในพื้นที่ชนบท รวมไปถึงแนวคิดการติดตั้งขีปนาวุธบนเรือดำน้ำ ซึ่งไทยเองก็มีการจัดซื้อเรือดำน้ำจากจีน การยิงจากใต้ทะเลจะทำให้ไทยมี พลังโจมตีลับที่ฝ่ายตรงข้ามคาดเดายาก ถ้าเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียน เวียดนามมีขีปนาวุธบาสชันของรัสเซียมาเลเซียใช้เอ็กโซเซตของฝรั่งเศสสิงคโปร์มีระบบอาวุธตะวันตกที่ทันสมัยมาก การแข่งขันเช่นนี้ทำให้ไทยไม่สามารถหยุดพัฒนาได้ มิฉะนั้นอาจเสียเปรียบในเชิงยุทธศาสตร์ ปัญหาสำคัญคือ ราคาคุ้มค่าหรือไม่ ขีปนาวุธหนึ่งลูกอาจฟังดูไม่มาก แต่เมื่อซื้อจำนวนมากพร้อมทั้งระบบสนับสนุนรถยิงการฝึกและการบำรุงรักษาต้นทุนรวมจะพุ่งขึ้นสู่หลักหลายร้อยล้านดอลลาร์ เช่นถ้าไทยซื้อขีปนาวุธวิถีโค้งระยะกลาง ห้าสิบ ลูกในราคาลูกละ เจ็ด ล้านดอลลาร์ ก็ต้องใช้งบประมาณถึง สามร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ และต้องไม่ลืมว่าขีปนาวุธเป็นอาวุธใช้แล้วหมด ไม่สามารถนำกลับมาใช้ซ้ำได้ แต่เมื่อมองในเชิงสมรรถนะขีปนาวุธให้ความได้เปรียบที่ยุทโธปกรณ์อื่นไม่สามารถแทนที่ได้ เครื่องบินรบอาจถูกยิงตกรถถังจำกัดอยู่บนพื้นดินเรือรบมีราคาแพงและเคลื่อนที่ช้า แต่ขีปนาวุธนั้นรวดเร็วแม่นยำและยากต่อการหยุดยั้งทำให้ไทยสามารถยกระดับพลังของกองทัพได้อย่างชัดเจน อีกประเด็นที่สำคัญคือ การส่งสัญญาณทางการเมือง เพียงแค่การนำขีปนาวุธรุ่นใหม่มาโชว์ในงานสวนสนาม ก็เพียงพอที่จะสร้างภาพลักษณ์และแสดงพลังอำนาจ ไม่ว่าจะต่อประชาชนภายในประเทศ หรือประเทศเพื่อนบ้านแม้ว่าจะมีจำนวนไม่มากแต่ผลทางจิตวิทยาก็รุนแรง สุดท้ายต้องไม่ลืมเรื่อง การฝึกและความพร้อมรบ เพราะการซื้อขีปนาวุธนั้นง่ายแต่การใช้งานจริงต้องมีการฝึกซ้อม การบำรุงรักษาและความร่วมมือกับประเทศผู้ขาย ไทยเองก็มักเข้าร่วมซ้อมรบร่วมกับจีนและประเทศอื่นๆ เพื่อให้กำลังพลคุ้นเคยกับยุทโธปกรณ์ใหม่ ซึ่งทั้งหมดนี้เพิ่มค่าใช้จ่ายระยะยาว หากจะสรุปภาพรวมไทยได้ก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง โดยเลือกซื้อขีปนาวุธทั้งทางทะเลและอากาศที่มีราคาสมเหตุสมผล และยังมีความสนใจต่อระบบขั้นสูงอย่างขีปนาวุธวิถีโค้งที่จะช่วยเพิ่มศักยภาพในการป้องปราม ราคาขึ้นอยู่กับรุ่นตั้งแต่หลักแสนดอลลาร์สำหรับขีปนาวุธระยะใกล้ ไปจนถึงหลักหลายล้านดอลลาร์สำหรับขีปนาวุธวิถีโค้ง ทุกการตัดสินใจคือการถ่วงดุลระหว่าง งบประมาณ กับความจำเป็นด้านความมั่นคง กล่าวโดยสรุปกองทัพไทยอาจไม่ใช่ผู้ครองขีปนาวุธที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย แต่กำลังพัฒนาอย่างต่อเนื่องโดยใช้กลยุทธ์การลงทุนที่รอบคอบ สมดุลและไม่ล้าหลังประเทศเพื่อนบ้าน สำหรับผู้ชมแล้วสิ่งสำคัญที่ควรเข้าใจคือขีปนาวุธมีราคาสูงก็จริงแต่ด้วยสมรรถนะและผลทางจิตวิทยาที่มันสร้างขึ้น ทำให้คุ้มค่าต่อการลงทุนเพื่อยุทธศาสตร์การป้องกันของประเทศไทย และนี่คือการรีวิวเชิงลึกเกี่ยวกับขีปนาวุธของไทย ทั้งในด้านสมรรถนะและกลยุทธ์ด้านราคา หากคุณชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์คอมเมนต์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดการอัปเดตเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารจากทั่วโลก ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้าที่ WKPAutos